อุ้ม ลักขณากลับมาทวงบัลลังก์เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงนางแบบสาวสุดเซ็กซี่อย่างอุ้ม ลักขณาเพราะว่ามีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่า แม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ก็ยังคงสวยแซ่บไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าเจ้าตัวนั้นหมั่นออกกำลังกายและก็ฟิตหุ่นอยู่เสมอทำให้ตอนนี้มีหุ่นที่เป๊ะมากๆ และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับมาทวงบัลลังก์การเป็นเซ็กซี่สตาร์อีกด้วย เพราะว่าในชุดเสื้อผ้าผ่าเผยให้เห็นเนินอก จนโซเชียลเองก็ลุกกันเป็นไฟ แน่นอนค่ะว่าเจ้าตัวก็ได้มาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า รักกันต้องเปิดอก คบกันต้องเปิดใจ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกกัน ชื่นชมในความแซ่บของแม่ไม่ไหว งานนี้เพื่อนๆพี่น้องคนบันเทิงทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกกันเลยแหละค่ะ เพราะว่าลุคนี้แซ่บมากๆ แถมยังเผยให้เห็นถึงหน้าอกหน้าใจอีกด้วย เรียกได้ว่าเซ็กซี่จนเราต้องเซ็นเซอร์กันเลยทีเดียว และเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่ยังแซ่บไม่เปลี่ยนถึงแม้ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเธอได้ เพราะว่าเธอยังคงดูแซ่บอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณแม่ของเรานั้นจะ comeback กลับมารับงานอีกเมื่อไหร่ เพราะว่าตั้งแต่ที่มีลูกสาวก็ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการดูแลลูก รวมไปถึงทำธุรกิจส่วนตัว เอาเป็นว่ายังไงก็รอ comeback กลับมารับงานให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันบ้างนะคะ เชื่อว่าแฟนๆหลายคนเองก็อยากจะชมผลงานของเจ้าตัวกันแล้ว ซึ่งสาวคนนี้บอกเลยค่ะว่าเธอนั้นโดดเด่นมากทั้งในด้านการแสดงรวมถึงการถ่ายแบบ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเซ็กซี่คนหนึ่งของวงการเลยก็ว่าได้ เพราะว่าความเซ็กซี่นั้นมาจากข้างนอกและ inner ข้างในด้วยนั่นเองล่ะค่ะ